โอ้อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะไม่รู้มาส่งใครสวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เอามาส่งใครเนาะผู้ใหญ่ใจดีคนไหนเนาะสั่งมาให้นี่อุปกรณ์ทำห้องน้ำนะคะนี่ สั่งมาให้ใครเนาะ ไทยบ้านนอก สรุปเป็นแล้วเป็นของลุงหว่างนะคะ เอฟ ซี อ่าเป็นซิงค์ล้างจาน ในครัวเครื่องใช้ในครัวนะคะตามไทยบ้านนอกไป เป็นของลุงหว่างนะคะของลุงหว่างน้องตองนะคะ ช่องลุงหว่างน้องตอง เราก็จะตามไปติดๆนะคะมีอะไรมาลง ให้ลุงหว่างอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ห่อนหลายเด้อพี่น้องเลย เหงื่อไหลไข้ย่อยละ นี่อุปกรณ์มาเต็มเพียบเลย ตอนนี้ยายก็ได้กาแฟนะคะจากคุณราตรีนะคะ โอ้ยห่อนหลายเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะไปบ้านน้องตองกันนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ ห้องครัวนะคะมาให้ลุงหว่างนี่เองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าลุงหว่างอยู่หรือเปล่านะคะมีซิงค์ล้างจาน มีหลายอย่างมีต่อห้องน้ำมีก๊อกต่อน้ำด้วยนะคะ น้องกองก็สบายเนาะ จะได้มีที่ล้างจงล้างจานนะคะ ไม่ทราบว่าอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ โอ้ รถอยู่อยู่ลุงหว่างน่าจะอยู่นะคะเพราะว่าแกทำห้องน้ำใกล้จะเสร็จเอ้ทำครัวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ เอฟ ซี เนี่ยขนลงแล้วนะคะ โอ้ โอ้ บ้านเสือพาไป เกิดอะไรขึ้นนี่ น้ำขังเต็มหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวจะอิฐบล็อกมาบัดนี้เนาะ อิฐบล็อกกับกระเบื้องเนาะ
อ้าวลุงหว่างไม่อยู่เหรอ
เอาเอาลงไว้นี่เด้อ เอาลงไว้มองล้มๆเนี่ยมองมองไหนเช็ดมองเช็ดนี่บอก มองนี่เนาะ
นี่นะคะ
อันนี้ลุงว่างเพิ่นไปธุระนะ
อุ้ย กล้องก็ไม่ขากล้องก็ไม่ได้เอามา เอฟ ซี เอ้ย น้ำ มีอะไร ท่วมหน้าบ้าน น้ำเต็มหน้าบ้านเสือพาไปเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเสือพาไปนี่ น้ำขังแล้วไม่มีผ้าเช็ดให้เลยนี่ โอ้บ้านเสือพาไปน้ำขังนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะ ฝนตกเมื่อวานน้ำขังเลย แล้วมันเป็นพื้นแบบนี้ด้วยมันจะพองนะคะ น้ำขังหน้าบ้านเสือพาไป ตอนนี้ไทยบ้านนอกก็รับของแทนลุงหว่างแล้วนะคะ ลุงหว่างไม่อยู่ นี่นะคะ บ้านน้องตองลุงหว่างนะคะลุงหว่างน้องตองนะคะ มีของมาส่งถึงบ้านแล้วนะคะ เขากำลังจะยกลงนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาวางไว้หน้าบ้านก่อน โอ้มีชุด แบบนี้เลยทันสมัยมากเลยนะคะ โอ้สำเร็จรูปเลยนะคะ ประกอบก็คือเสร็จเลยนะคะ
ของขั้วครับ
โต๊ะครัวนะคะ โต๊ะที่ทำกับข้งกับข้าวนะคะนี่ ที่มันประกอบ
ว่าพิซซ่า
ที่ประกอบกับซิงค์ล้างจานนะใช่ไหม
ได้ครับ รถเจ้าอยู่ไหนมันจึงมายกไก่
นี่นะคะ
เอาลงนี่นะ
ซิงค์ล้างจานก็เป็นสแตนเลสนะคะ จะเอาอะไรลงอีกยังไม่ครบนะคะนี่ เอาอะไรลงอีกคะนี่
สระบุรีครับ
โอ้ สระบุรีเหรอ
ครับผม
โอ้ก้อนอีกด้วยนะคะโอ้ มันเหลืออ๋อมันเหลือนิดนึง ก็เลยสั่งมาเพิ่ม มันเหลือไม่เยอะ
อ่าโอเคเรียบร้อย ขอบคุณหลายๆให้ โอเคเบิ่งน้ำเพิ่นหน่อยได้ได้เด้อ
จ้าโอเคค่ะไทยบ้านนอกเอ้ย ไปทำงานต่อแล้วใช่ไหม ไทยบ้านนอกก็ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ของกำลังลงอยู่นะคะ ลุงหว่างไม่อยู่ น้องตองก็ไปโรงเรียน นี่นะคะรถก็มาส่งของแล้วเด้อลุงหว่างยายก็มา ช่วยดูให้นะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เนาะ ยายก็เลยมาช่วยดูให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ที พี สกินด้วยนะสบู่ฮันนี่โซฟด้วยนะคะ ครีมกันแดดด้วยนะคะ โฟมล้างหน้าสบู่ล้างหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กาแฟก็มีนะคะ นี่นะคะ คือเขามาส่งเมื่อกี้นะคะนี่ มีซิงค์ล้างจานนะคะนี่ โอ้ซิงค์ล้างจานทันสมัย ก็จะมีกระเบื้องนะคะไว้โต๊ะ กระเบื้องแล้วก็มีโต๊ะ โต๊ะไว้สำหรับสำเร็จรูปนะคะ ต้องเซ็นอะไรอีกไหมคะ
เล่นครบเหรอครับ
โอ้เซ็นครบแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ มองไปทางนู้นน้ำเต็มทุ่งนา บ้านเสือพาไปน้ำท่วม นี่น้ำเต็มเลยไม่มีผ้าเช็ดให้เด้อเสือเลย เขาไปกลับรถแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไปกลับรถแล้ว น้องตองก็มีซิงค์ล้างจานนะคะ อืมไปกลับรถมาแล้วกลับแล้วขอบคุณนะคะที่มาส่งลุงหว่าง โอ้สามศูนย์หกสี่ ทำไมเหมือนทะเบียนรถยายเลย ของยายก็สามศูนย์หกสี่ ทำไมเหมือนกันเลยล่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เอามาส่งเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอ้ ลุงหว่างน้องต้องนะคะ เสือพาไปน้ำ ขังหน้าบ้านนะคะ อืม